สวัสดีครับผมปั่น PGaber นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นรูบิกสามคูณสามกันครับ ก็ตัวรูบิกสามคูณสามเนี่ย หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอะไรบางอย่างหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่คุณเห็นเลยก็คือผมจะทำลายแบบนี้ไว้นะครับ รูบิกสามคูณสามเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่ยี่ห้อนี้มันมีหลายยี่ห้อหลายบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นยี่ห้อเหมือนผมนะครับ แล้วก็รูบิกเนี่ยไม่ได้มีแค่สามคูณสามนะครับ ยังมีแบบ ยังมีสองคูณสอง สี่คูณสี่ห้าคูณห้าหกคูณหกแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็รูปทรงแปลกๆนะครับ รูปทรงแปลกๆ เช่น cube หรือไม่ก็ square one นะครับ แต่ว่าสามคูณสามเนี่ยเป็น basic เลย เพราะฉะนั้นวันนี้จะมา แนะนำการเล่นซะหน่อยนะครับ อย่างแรกเนี่ยมาเอ่อ บอกถึงส่วนประกอบของรูบิกก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นตรงนี้เลย คือแกนกลางของมันนะครับ แกนกลางก็จะมีอยู่หกสีหกด้านนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยคือขอบนะครับ สีเหลืองเนี่ย ชิ้นพวกนี้คือขอบนะครับ ขอบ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  แล้วก็ชิ้นมุมเนี่ยครับ สีแดงเนี่ยคือชิ้นมุมนะครับ ชิ้นมุมนี้นะ ข้างบนก็มี มีหมดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสีแดงชิ้นมุมนะ คนเห็นสีแดงปุ๊บอันนี้ชิ้นมุมไม่ใช่ อันนี้ชิ้นขอบนะครับ ดูให้เป็นก่อน ขั้นตอนแรกของการเล่นรูบิกเนี่ย คือการทำขาวล้อมเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใน อี พี หน้าเนาะ วันนี้มาแนะนำกันเฉยๆ อ่ะทำขาวล้อมเหลือง ต่อไปเป็นการทำขาวล้อมขาวครับ แบบนี้ แล้วก็ทำขาวเต็มครับ แบบนี้ แล้วก็ทำชั้นที่สองให้เต็มครับ ต่อไปก็ทำเหลืองให้เป็นบวก เป็นบวกแล้วต่อไปก็พลิกเหลืองให้เต็ม ต่อไปเป็นการสลับขอบ แล้วก็สุดท้ายคือสลับ ขอบชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ก็เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใน อี พี หน้าเนาะ ผมเคยบอกเนี่ยผมเคยสอนไว้ ลืมบอกว่าเคยสอนไว้แล้วนะครับสามคูณสามรอบหนึ่งสมัยก่อนนู่นตั้งนานแล้วนะครับ สมัยแบบ สองพันสิบแปดนะครับ สองปีที่แล้วมันเนาะ ซึ่งมันก็นานอยู่นะ วันนี้ก็เลยมาสอนใหม่นะครับ ให้คน รู้ใหม่ว่าบางคนที่ไม่ผมยังไม่สอนที เพราะเออแบบนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ยาวแล้วโอเคต้องตัดคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือผิดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์มารู้นะครับ บ๊ายบา ย